ในคลิปที่ 2 เราอยู่ในเรื่องของการผสมคำพินอินในเรื่องสระเดี่ยว o ถ้าใครยังไม่ได้เรียนคลิปที่ 1 กลับไปเรียนคลิปที่ 1 ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาต่อคลิปนี้ คลิปจะสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความครับ โอเค เรามาเริ่มฝึกกันดีกว่า ตัวสระเดี่ยว o เนี่ย o เวลาผสมคำกับพยัญชนะปัว พัว มัว ฟัว จะเป็นอย่างนี้ ปัว โอ ปัว มันจะเสียงคล้ายคลึงกัน ก็คือออกเสียงไปได้เลย ก็ปัว ปัว อย่างนี้ก็ได้นะครับผม เหมือนเดิม ลองดูในตาราง ตรงช่องว่างเนี่ยครับ ก็คือไม่มีคำ ไม่มีเสียงนั้นในภาษาจีนเนาะ ถัดมา พัว พัว โอ พัว พัว โอ โพ มันจะคล้ายคลึงกันนิดนึง ลองฟังดีๆ แต่ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น หรือว่าถ้ารู้สึกว่ามันยากไป เราก็ออกเสียงไปตรงตัวได้เลย อย่างเช่น พัว โอ พัว อย่างนี้ออกไปตรงๆ อาจจะเอาพัว พัว อย่างนี้ออกไปได้เลยนะครับผม ก็คือมันคล้ายคลึงกันมาก จะเรียกว่าคล้ายคลึงกันมากเลยก็ได้นะครับ ถัดมาคำว่า มัว มัว โอ มัว มัว โอ มัว อ่านแบบที่สอง มัว มัว ตัวที่สาม ฟัว ฟัว โอ ฟัว ฟัว โอ โฟ อ่านแบบที่สอง ฟัว โฟ ทีนี้ตัวถัดมา เต เต อง ตง เต โอ โต อ่านแบบที่สอง ตง โต ถัดมาครับ หน้าถัดมา หน้าถัดมา เท เท อง ทง เท โอ โท อ่านแบบที่สอง ทง โท ตัวถัดมา เน เน อง นง เน โอ โน อ่านแบบที่สอง นง โน ตัวถัดมา เล เล อง ลง เล โอ โล อ่านแบบที่สอง ลง โล ตัวถัดมาครับ เก เก อง กง เก โอ โก อ่านแบบที่สอง กง โก ตัวถัดมา เค เค อง คง เค โอ โค อ่านแบบที่สอง คง โค ตัวถัดมาครับ เค เค อง ฮง เค โอ โฮ อ่านแบบที่สอง ฮง โฮ ถัดมาตารางข้างล่าง ตารางข้างล่าง จือ จือ อง จง จือ โอ โจ อันดับที่สองจงโจ ตัวถัดมาชื่อ ชื่อองชง ชื่อโอโช แบบที่สองชงโช ตัวถัดมา ชื่อชื่อโอโซ แบบที่สองโซ ตัวถัดมาครับยืยืองยงยืโอโยแบบที่สองยง โย ตัวถัดมาจื้อจื้อองจงจื้อโอโจ แบบที่สองจงโจ ตัวถัดมาชื่อ ชื่อองชง ชื่อโอโช แบบที่สองชง โช ตัวถัดมาครับ ซือซือองซงซือโอโซ แบบที่สองซงโซ โอเค ทีนี้จบในเรื่องของสระเดี่ยว o เราไปคลิปถัดไปดีกว่าครับ ในเรื่องของเออ